Oh, take me back, take me back. Oh, yeah, back to summer paradise.
ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ และถ้าพูดถึงกิจกรรมยอดฮิตเลยนะคะ ในหน้าร้อนเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬากลางแจ้ง หรือว่าการว่ายน้ำการไปเที่ยวชายทะเลใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าถ้ามัวแต่สนุกโดยไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพแล้วนะคะ อาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังค่ะ เพราะว่าถูกแสงแดดนั้นแผดเผาจนตัวดำปิดปีเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ดีแน่ ๆ เลยค่ะกูดว่านะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะปกป้องผิวของเราได้ยังไงบ้างค่ะ จะด้วยเหตุผลใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเรือนกระจกหรือว่าโอโซนถูกทำลาย ทุกวันนี้โลกเรามีแต่จะร้อนขึ้นทุกวันค่ะ นอกจากความร้อนที่อบอ้าวทำให้เราเหงื่อไหลใครย้อยแล้วนะคะ แสงแดดใจร้ายยังส่งรังสี UV ทะลุผิวหนังเรา ซึ่งนอกจากจะทำให้เรานั้นโดนแดดเผา แสบบวมแดงไหม้เกรียมผิวคล้ำแล้ว รังสี UV ยังเจาะลึกลงไปทำลายเซลล์ข้างใต้ และเป็นต้นเหตุของกระฝ้า ผิวหนังที่เหี่ยวย่น แก่ก่อนวัย และยังส่งผลทำให้เรานั้นเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งผิวหนังอีกด้วยนะคะ ฟังอย่างนี้ปุ๊บหลายคนก็แทบจะหยิบครีมกันแดดขึ้นมาทาเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าครีมกันแดดที่คุณผู้ชมใช้อยู่นั้น คุณผู้ชมเลือกครีมกันแดดที่ดีที่สุดแล้วหรือยังคะ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้นะคะ ส่งผลกับประสิทธิภาพในการปกป้องผิวพรรณของเราโดยตรงค่ะ ประมาทไม่ได้เลยนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าแสงแดดนั้นทำร้ายผิวเราได้ยังไงค่ะ แสงแดดนั้นก็จะประกอบด้วยรังสี 3 ชนิดด้วยกันค่ะ มี UVA UVB แล้วก็ UVC ค่ะ ซึ่งเจ้ารังสี UVA เนี่ยนะคะ ก็จะสามารถทะลุชั้นผิวหนังเราลงไปถึงเซลล์ของเราเลยล่ะค่ะทำให้เซลล์นั้นสร้างเม็ดสีเมลานินเพิ่มขึ้นทำให้เรามีริ้วรอยเหี่ยวย่นหน้าแก่ก่อนวัย แถมนะคะยังทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งผิวหนังด้วยค่ะ ส่วนรังสี UVB นั้นนะคะ ก็จะทำให้เรามีผิวหนังที่ดำคล้ำแล้วก็หนาขึ้นค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นการที่ร่างกายของเรานั้น พยายามที่จะปกป้องไม่ให้เรานั้นต้องรับแสงแดดมากเกินไปค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่คิดว่าคงไม่โดนรังสีพวกนี้ เพราะว่าอยู่แต่ในอาคารนั้นนะคะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าอันนี้ไม่จริงนะคะ ที่ไหนที่มีแสงที่นั่นก็ต้องมีรังสีค่ะ แสงแดดน่ากลัวสักขนาดนี้เราก็ต้องมีตัวช่วยอย่างครีมกันแดดนี้ล่ะค่ะ การเลือกครีมกันแดดที่ดีนั้นต้องเริ่มจากการดูค่า SPF หรือว่า Sun Protection Factor ซึ่งบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของการปกป้องเราจากรังสี UVB อันนี้ก็คงต้องเลือกตามการใช้งานนะคะว่าโดนแดดเผามากหรือน้อย มีผิวแทนหรือว่าผิวขาว แต่ว่าโดยทั่วไปนะนะคะ ก็ควรเลือกครีมกันแดดที่มี SPF เกิน 30 ขึ้นไป ซึ่งสามารถปกป้องผิวเราได้เกิน 98% แล้วล่ะค่ะ ไม่จำเป็นเลยนะคะที่จะต้องใช้ครีมกันแดดที่มี SPF สูงๆ เพราะว่านอกจากจะราคาแพงโดยใช่เหตุแล้วนะคะ บางคนก็อาจเกิดอาการแพ้ได้ด้วยค่ะ ต่อมาก็มาดูประสิทธิภาพในการปกป้องผิวเราจากรังสี UVA กันค่ะ อันนี้นะคะให้สังเกตว่าครีมกันแดดนั้นมี PA หรือว่า PA+++ ค่ะ ยิ่งมีเครื่องหมายบวกมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งปกป้องผิวเราต่อรอยเหี่ยวย่นและผลเสียระยะยาวของ UVA ได้ดีเท่านั้นล่ะค่ะ พอได้ครีมที่ถูกใจแล้วนะคะ ก็ต้องทาให้ถูกวิธีด้วยค่ะ คือควรทาครีมกันแดดก่อนจะออกจากบ้านไปผจญกับแสงแดดสัก 30 นาทีก่อนนะคะ แล้วถ้าเล่นกีฬากลางแจ้งเหงื่อออกเยอะๆ หรือว่าเล่นน้ำแล้วถึงจะใช้ครีมกันแดดสูตรกันน้ำก็ต้องทาครีมกันแดดซ้ำทุกๆชั่วโมงนะคะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็ลองไปสำรวจดูค่ะว่าครีมกันแดดของคุณผู้ชมนั้น สามารถปกป้องผิวได้ดีจริงหรือเปล่าค่ะ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดให้ถูกวิธีด้วยนะคะ เพราะคงไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะมานั่งเสียใจ ที่ต้องทรมานทั้งร่างกายที่ถูกแดดเผาปวดแสบปวดร้อน แถมยังต้องมาทรมานใจที่ผิวไหม้เสียและเสี่ยงต่อมะเร็งผิวหนังอีกด้วยนะคะ ขอให้หน้าร้อนนี้เป็นหน้าร้อนที่มีความสุขความสนุกและก็สุขภาพดีของคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ถ้ามีอะไรอยากจะมาพูดคุยในระหว่างสัปดาห์นี้ก่อนรายการ Goodday สัปดาห์หน้าก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะที่ Facebook ของเราค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
'Cause I remember every sunset, I remember every word.